สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ เอา วันนี้ก็สิได้มา ลอง ทำหวยลาวอีกนะครับ เพราะว่า ห่างหายไปโดนนะครับหวยลาวพัฒนานะครับของเพื่อนบ้านนะครับ ก่อนจะไปดูกับฝากคำเตือน เนื้อหาดังต่อไปนี้ เป็นการคำนวณจากสูตรที่ออกไปแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ มาเบิ่งนะครับที่ออกมาในรูปแบบใดนะครับ ก็คือของหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับ วันที่ 24 นะครับ ก็คือ วันจันทร์ที่ 24 นะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ FC ตำลาว นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ อันนี้เป็นตัวจับนะครับ มักตัวใดก็จัดตัวนั้นนะครับ อันนี้ ประมาณ100 กว่างวดนะครับ แต่ว่าของอาจารย์นครเพ็ญก็มีตัวจับอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ วิ่งบน มัก2ตัวนะครับ9กับ2นะครับ FC แต่ว่า9นี่มักว่ามันสิอยู่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือหน่วยล่างนะครับ นี่ครับ แต่ว่า บน ชอบ2นะครับ FC มัก2นะครับ มักชุด2ก็คือชุดนี้นะครับ FC 9นี่ก็คือมักอยู่หลักร้อยนะครับ ชอบอยู่หลักร้อยนะครับ อันนี้คือชอบบนคือชอบชุดนี้นะครับ FC บนนะครับ บน ชอบเลข2นะครับ บน นะครับ บนชอบเลข2นะครับ FC สำหรับบน ครับ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
3ตัวบนชอบชุดนี้นะครับ
บนนี้ สองตัวบนอะไร สองตัวบน 41
นะครับ
อิสมาคิงมาโด มาคิงมาโด
หรือ FC
มา
มักเก้าก็เอาเก้านะครับแต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญ
มา
ชอบเลข2นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะให้เบิ่ง สูตรนะครับ วิ่งล่างที่เลข9นี่ครับความหมายที่เลข9อันนี้อาจจะมาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คืออยู่หลักหน่วยนะครับหน่วยล่างนะครับ FC อันนี้หลัก10ล่าง นะครับ วิ่งล่าง เลข9นะครับ อันนี้เป็นหลัก10ล่าง3ตัวนะครับ3ชุด อันนี้เป็นที่มาของล่าง นะครับ3ชุดไปกลับนะครับ มานี่อาจารย์นครเพ็ญสิเอาสูตรให้เบิ้งนะครับเปียงคือวิ่ง9มีที่มานะครับ วิ่ง หลัก10ล่าง501นะครับก็คือสูตรนี้นะครับ ชุดบน หลักร้อยหรือหลักหน่วยล่าง ได้9ตัวเดียวนะครับ ก็เป็นที่มาของ9นะครับ ล่าง เด่นที่5กับ1นะครับ หรือว่า FC มักตัวนี้ก็จัดไปนะครับ สำหรับบน บน หลักสิบบน9กับ2นะครับ ในเด่นที่เลข2นะครับ เด่นที่เลข2หลักหน่วยบน หลักหน่วยบน0 1 2นะครับ0 1 2 2สูตรชนนะครับก็แยกมาได้ก็คือ ให้เด่นไปที่ แต่ตามที่จริงมัน3ชุดนะครับ มันก็เด่น ทั้ง3ชุดแหละครับเพราะว่า อยู่ในนี่มันมี1 2กับ0นี่เป็นเด่นมา2สูตรนี้คือเด่นตามสูตรนะครับ เป็นใน FC มาร์กบอนะครับอันนี้ก็คือ ชุด ลาวพัฒนานะครับตำลาวนะครับ FC มักกระจัด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับของวันที่24มีนาคมนะครับ2568นะครับ ของขามฟังโค้งนะครับตำลาว นะครับ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ นี่เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแนวทางเลือกนะครับ บ่มักกับเบิ้งไว้นะครับถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ ผ่านไปนะครับอันนี้คือว่า อาจารย์นครเพ็ญก็ทำเป็นแนวทางนะครับอ้าวท้ายนี้ก็ อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ ขอให้ FC โชคดีสวัสดีครับ